ผลออกมาแล้วนะคะ สรุปว่าเป็นพาราอินฟลูเอนซ่า
ก่อนหน้าที่ซันชายจะไข้ขึ้น 40 องศา ช่วงเย็นแม่กลับจากทำงาน พี่เลี้ยงบอกว่าน้องตัวรุมๆ ก็คิดว่าไม่เป็นอะไร วันต่อมาซันชายร้องไห้ค่ะ งอแงไม่หยุดจะให้อุ้มอย่างเดียว แม่รู้เลยว่าลูกทรมานแค่ไหน แม่ต้องคอยเช็ดตัวลูกทุกๆครึ่งชั่วโมง ถึงแม้เช็ดเสร็จไข้จะไม่ลดก็ตาม แต่ก็ยังดีกว่าไม่เช็ดค่ะ เพราะน้องมีโอกาสชักได้ทุกเมื่อเลย ทั้งเช็ดตัวทั้งให้กินของเย็นเพื่อให้ร่างกายเย็นลง และให้กินยาลดไข้เท่าไหร่ก็ไม่เป็นผลเลยค่ะ แม่ท้อใจและสงสารลูกมากๆเลย พอถึงโรงพยาบาลเท่านั้นแหละ พยาบาลวัดไข้ เฮ้ย 40.2 ใจก็กลัวมากนะคะ ว่าลูกจะเป็นอะไรไหม เป็นห่วงมากๆเลยค่ะ ชายซึมมาก ข้าวก็ไม่กิน แล้วก็ไม่เอาอะไรทั้งนั้น จะเอาแม่อย่างเดียว เข้าใจความรู้สึกเลยนะคะ ว่าเวลาที่เราไม่สบายเราก็ทรมานมากจริงๆ แล้วเขาตัวเล็กขนาดเนี้ย เขาจะไหวได้ยังไงอะ คุณหมอเห็นไข้สูงแบบนี้ให้พยาบาลรีบวัดคลื่นหัวใจ ปรากฏว่าหัวใจเต้นเร็วกว่าปกติมากค่ะ ปกติเด็กนะคะจะอยู่ที่ 100 น้องชายปาเข้าไป 155 ค่ะ คุณหมอบอกว่าน่าจะเกิดจากไข้สูง และรีบตรวจหาเชื้อทันทีว่าเป็นเชื้ออะไร
ผลออกมาแล้วนะคะ สรุปว่าเป็นพาราอินฟลูเอนซ่าซึ่งมีความรุนแรงเทียบเท่ากับไข้หวัดใหญ่เลยทีเดียวค่ะ พาราอินฟลูเอนซ่านี้นะคะ มันก็จะมีผลกระทบนะคะ ต่อระบบทางเดินหายใจส่วนล่างนะคะ และทำให้มีสามารถถึงปอดได้นะคะทำให้มีไข้สูงได้นะคะ
ซันชายโดนทั้งเช็ดตัวและโดนพ่นยาทุก 6 ชั่วโมง ซึ่งชายไม่ชอบการพ่นยาเลยค่ะ ต้องถูกปลุกมาพ่นยาตลอด ช่วงเย็นลูกบอกว่าหิวเพราะไม่ได้กินอะไรมาทั้งวัน เลยสั่งข้าวผัดของโรงพยาบาลมา ปรากฏว่าลูกกินเยอะมาก แม่ดีใจมาก แม่ใจชื้นขึ้นมามากๆเลยค่ะ ลูกดีขึ้นมาก คุณหมอบอกว่าน้ำเกลือจะช่วยให้ไข้ลดลงด้วย และน้องก็หน้าตาสดชื่นมากทันทีเลยค่ะ
แล้วแต่ว่า
ตกกลางคืนไข้ลดเริ่มมีแรง คิดถึงเจ้ขึ้นมาซะงั้น อ้าวไห้หาเจ้ไม่หยุดเลย แม่ก็ไม่รู้จะทำยังไง ก็ได้แต่ปลอบใจว่าเดี๋ยวตอนเช้าเจ้ก็มาแล้วนะ
หายยัง
วันที่ 3 เลยขอคุณหมอกลับบ้านเลยค่ะเพราะว่าเป็นวันเกิดของน้องพอดีอยากให้น้องได้เป่าเค้กที่บ้าน
หายยัง หายแล้วใช่ไหม กลับบ้านยัง เด็กจะกลับบ้านดีใจ
คุณหมอเลยอนุญาต เราก็จัดงานกันที่บ้านเลยค่ะ ปลอดภัยจากเชื้อโรคข้างนอก เพราะน้องยังไม่แข็งแรงเต็มที่
Day to แม่จะเรียนเป่าแล้ว อ่ะจุดอีกจุดอีก
เป่าแรงๆเป่าแรงๆ
เชลินให้น้องเป่า
เป่าอีก
มีอยากบอกซันชายนะว่ามีสัญญาว่าจะดูแลซันชายอย่างดี ให้ลูกแข็งแรงและมีความสุขที่สุด มีขอบคุณที่ซันชายได้เกิดมาเป็นลูกที่น่ารักของมามีนะคะ มามีอยากให้ลูกรู้ว่าลูกคือของขวัญที่มีค่าที่สุดในชีวิตของมีเลย ขอบคุณนะลูก